คุณผู้ชมคะต้องยอมรับนะคะว่าเหตุการณ์ความรุนแรงกราดยิงในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะทำให้วันนี้หลายภาคส่วนต้องกลับมาคิดและวิเคราะห์กันมากยิ่งขึ้นถึงความปลอดภัยนะคะว่าน้องๆเมื่อเข้าเรียนแล้วจะมีมาตรการอย่างไรเพื่อความปลอดภัยอย่างที่ขอนแก่นเองตอนนี้ค่ะก็มีการคุมเข้มศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโดยได้จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าทุกทางเข้าออกนะคะและก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อสร้างความปลอดภัยขณะที่บรรยากาศที่ผู้ปกครองพาน้องๆไปส่งนะคะก็ยังคงเป็นไปตามปกติค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ
ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะคะนายกิตติโชติเตรียมเวชบุตรไกรนายกเทศบาลพลนะคะนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและอปพร.เข้าตรวจสอบซ้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยและการรับมือหากว่าเกิดเหตุฉุกเฉินกรณีเกิดขึ้นในพื้นที่ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.อุทัยสวรรค์ที่หนองบัวลำพู
ครับ
โดยทางคณะค่ะได้ตรวจสอบระบบกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งเอาไว้โดยรอบการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ประจำทางเข้าออกทุกจุดรวมทั้งการตรวจสอบการเข้าออกโดยห้ามนะคะไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่โดยเด็ดขาดตามมาตรการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดซึ่งกระบวนการจัดการเรียนการสอนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพลนะคะยังคงดำเนินการกันอย่างเข้มข้นค่ะภายใต้มาตรการความปลอดภัยขณะที่ผู้ปกครองเองนะคะก็ยังคงส่งบุตรหลานมาเรียนกันตามปกติโดยทุกคนนะคะคงได้ร่วมไว้อาลัยกับผู้เสียชีวิตด้วยการสวมใส่ชุดดำและติดริบบิ้นสีดำ
ขณะที่เรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะครับนายอนุชาบรรพขออภัยครับนายอนุชานะครับบุรพชัยศรีนะครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลให้ความสำคัญนะครับในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังเกี่ยวกับการครอบครองอาวุธปืนยาเสพติดตลอดจนหาแนวทางแก้ไขปัญหาทั้งระบบเพื่อป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตโดยได้มีการนัดการประชุมครับกำหนดมาตรการเร่งด่วนในวันพรุ่งนี้หลังจากที่เกิดเหตุขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนการร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับนายณัฐวัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีครับได้มีการประชุมขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดและพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ต่อสู้เพื่อจะเอาชนะยาเสพติดแบบบูรณาการโดยมีกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมแสดงเจตจำนงครับเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดให้เป็นไปอย่างรวดเร็วและสามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างทันท่วงทีศูนย์ในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสุพรรณบุรีจึงได้มีการกำหนดให้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระจังหวัดแล้วก็ต้องดำเนินการอย่างจริงจังและเร่งด่วน
ทางนี้ทางนั้นปัญหาต่างๆนะคะคือเรื่องของยาเสพติดเป็นหลักเรื่องของการเฝ้าระวังการต่อต้านก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน นายวิทยาคุณปลื้มค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีได้เปิดโครงการลานกีฬาต้านยาเสพติดครั้งนี้เป็นครั้งที่ 22 แล้วนะคะเพื่อเป็นการพัฒนาร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญาด้วยการจัดการแข่งขันกีฬา 6 ประเภทพร้อมทั้งส่งมอบโครงการก่อสร้างอัฒจันทร์สนามกีฬาที่จัดสร้างโดยงบประมาณของอบจ.ชลบุรีกว่า 11 ล้านบาทส่งมอบให้แก่วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบให้ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์ตามวัตถุประสงค์